ใครก็ตามที่คิดจะแต่งงาน ไม่ว่าจะอยู่ในวัยไหนก็ตาม อย่างแรกที่จะต้องทำคือคุณจะต้องดุอา ด้วยกับหัวใจให้ถึงที่สุด นะเวลาจะฝากพวกเราแบบนี้ง่ายๆเลยดุอาด้วยกับหัวใจจริงๆนะครับว่าเราอยากจะแต่งงาน แล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากดุอาที่อัลลอฮ์ตอบรับแล้ว ถ้ามันใช่อัลลอฮ์ก็จะให้ความง่ายดาย ดุอานะครับอิสติฆอเราะห์แล้วก็อัลลอฮ์จะให้ความง่ายดายถ้ามันใช่ในเวลานี้อัลลอฮ์จะให้ความง่ายดายถ้ามันไม่ใช่อัลลอฮ์ก็จะให้ลืมไปแล้วก็จะไปเจอกับบททดสอบอื่นที่ไม่ใช่บททดสอบเกี่ยวกับเรื่องหัวใจเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าการแต่งงานคือการเปลี่ยนชีวิตของคุณทั้งชีวิตถ้าคุณเจอผู้หญิงที่ดีถ้าคุณเจอผู้ชายที่ดีชีวิตของคุณก็จะดีแต่ก่อนหน้านั้นก่อนหน้าที่คุณจะเปลี่ยนแปลงชีวิตตรงนั้นเนี่ยประเด็นสำคัญของเราอยู่ตรงนี้นะครับทุกคนที่ได้ฟังตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชายครับทำตัวเองให้ดีก่อนนะทำตัวเองให้ดีก่อนมั่นใจว่าตัวเองดีแล้วหัวใจยังไม่นิ่งอยากจะแต่งงานอันนั้นค่อยว่ากันอีกทีเราทำดีนะครับก็จะได้กับคนที่ดีแล้วพอแต่งงานนะครับชีวิตก็จะเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นเพราะว่าเนื้อคู่ของเราเป็นเนื้อคู่ที่ดีไม่ได้ห้ามเรื่องนิกะห์ในวัยเรียนแต่จะบอกว่าหลังจากแต่งงานแล้วทุกคู่มีบททดสอบไม่ว่าจะแต่งงานในวัยเรียนหรือเรียนจบไปแล้วทุกคู่มีบททดสอบแบยังเองก็มีบททดสอบทุกคู่ทุกคนจะมีบททดสอบของตัวเองไม่ว่าการแต่งงานนั้นจะอยู่ในวัยไหนก็ตามคุณจะเจอบททดสอบกับชีวิตคู่ของคุณคุณจะเจอบททดสอบกับพ่อตาแม่ยายของคุณคุณจะเจอบททดสอบกับสิ่งรอบข้างของคุณทุกคนจะมีบททดสอบของตัวเองดังนั้นทำตัวเองให้ดีนึกถึงอัลลอฮ์เยอะๆขอดุอาด้วยความสัตย์จริงด้วยความมั่นใจต่ออัลลอฮ์ว่าอัลลอฮ์จะเปลี่ยนแปลงแล้วก็ให้เนื้อคู่ให้กับเราเป็นคนเนื้อคู่ที่ดีนะครับ